เราเหมือนก็เด็กธรรมดาเลยนะวันดีคืนดีแขนขาก็ค่อยรีบลงก็เดินไม่ได้ละเราทำงานทุกอย่างเลยสามหกถึงปีสามแปดน่ยนะถ้าจะไม่มีเงินส่งลูกเรียงสื่อเลยท้อมากท้อมากได้เดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าเพราะในอดีตนะพ่อแม่เราจนเราถึงมีวันนี้ผมเองอาจจะโชคร้ายที่ผมเดินไม่ได้แต่ผมโชคดี เราไม่เคยขอร้องลูกสาวเราต้องมาทำชิพนี้ไม่เคยขอร้องลูกเคยต้องมาทำชิพนี้เราก็โชคดีที่เรามีผู้จัดก,การสาขาเขาดูแลเรานะและสมาชิกอีกสองแสนกว่าคนเราเป็นคนที่โชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานทุกคนคิดบวกเหมือนกับเราเลยทำให้เราเติบโตถึงตัววันนี้ คุณสีกรุงและคุณดวงพรอรุณสวัสดีได้ก่อตั้งบริษัทสีกรุงโบรกเกอร์จำกัดในวันที่27กันยายน2533แต่จุดเริ่มต้นไม่มีอะไรง่ายเลยในระหว่างปี36-38บริษัทประกันต่างพากันปฏิเสธไม่รับงานคุณสีกรุงถึง56บริษัทจากทั้งหมด62บริษัททำให้ช่วงเวลา3ปีนั้นคุณศีกรุงต้องทำงานหนักอย่างมาก เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนเกือบยอมแพ้ไปในปี38และในปีนั้นเองคุณสีกรุงได้โอกาสในการขายพรบร300ฉบับที่พลิกชีวิตสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในปี2550คุณสีกรุงเริ่มทำงานน้อยลงและส่งต่อง,งานบริหารให้คุณนวพรและคุณดวงสมรอ,อรุณสวัสดีพร้อมกับเริ่มสร้างระบบการขยายสมาชิกอย่างจริงจังในปี2551 จากแนวคิดที่คุณสีกรุงมองว่าลูกค้าควรจะได้สินค้าที่ดีและถูกและจะทำให้คนที่มีรถเปลี่ยนจากผู้ใช้ประกันกลายมาเป็นผู้ซื้อและผู้ขายในที่สุดในปี2,553คุณพงษ์ธวัฒน์ก้าวสัมพันธ์เริ่มเข้ามาดำเนินงานบริหารขยายสมาชิกต่อเนื่องตามปณิธานของคุณศีกรุงที่ต้องการสร้างคนให้ภูมิใจในอาชีพมีบัตรในหน้าให้ถูกต้องเข้าถึงทุกสังคม เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกคนได้ตั้งคนให้ภูมิใจในอาชีพรวมพลังและใช้วิธีการทำงานแบบเดียวกันจนในปี2,556บริษัทสีกลุงเติบโตไปอีกขั้นกับยอดขายแตะที่พันล้านบาทเป็นครั้งแรกมีบัตรในหน้าให้ถูกต้องตั้งแต่ปี2,561เป็นต้นมาบริษัทสีกลุงได้ร่วมกับสถาบันประกันภัยไทย จัดอบรมติวสอบใบอนุญาตนายหน้าทั่วประเทศมาแล้วมากกว่า200ครั้งด้วยงบประมาณมากกว่า10ล้านบาทเข้าถึงทุกสังคมเริ่มดำเนินการเปิดสาขาต่างจังหวัดเป็นสาขาแรกที่จังหวัดชนบุรีเพื่อไปให้ถึงลูกค้าต่างจังหวัดซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศปัจจุบันบริษัทสีกุงได้ขยายจำนวนสาขาอย่างน้อยปีละ4สาขา พร้อมกับทีมบริการลูกค้าตลอด24ชั่วโมงกระจายสาขาอยู่ทั่วประเทศพัฒนาระบบบริการออนไลน์ที่ทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลกรมมาทันตรวจสอบรายชื่อในหน้ารวมถึงการต่ออายุสมาชิกผ่านระบบได้24ชั่วโมงเดินหน้าขยายขอบเขตงานจากประกันภัยรถยนต์ภา,บาคบังคับสู่ผลิตภัณฑ์ประกันภยัยทั้งมอเตอร์และนอนมอเตอร์ทั้งประกันภัยรถยนต์ประกันภัยรถจักรยานยนต์ ประกันอักขีภัยประกันมาลีนและขนส่งประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลประกันสุขภาพประกันเดินทางรวมถึงประกันการเสี่ยงภัยทุกชนิดพร้อมเปิดตัวบริษัทสีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์จำกัดอย่างเป็นทางการจากความร่วมมือกับบริษัทประกันชีวิตชั้นนําในคําสัญญาที่ว่าสีกรุงประกันชีวิตดูแลทุกช่วงชีวิตคิดเพื่อคุณพัฒนาระบบบริการครบวงจรในการตรวจสภาพรถที่ละเอียดที่สุด และไปถึงลูกค้าให้เร็วที่สุดเพื่อให้ลูกค้าได้รับการคุ้มครองทันทีด้วยบริการจาก SK p เค s ัเร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดไปกับ724ประกันออนไลน์เว็บไซต์ที่สามารถซื้อประกันได้7วัน24ชั่วโมงภายใต้การรับรองกรมธรรันอิเล็กทรอนิกส์จากคอปพและมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกบริการค้นหาอู่ซ่อมออนไลน์และจองคิวซ่อมรถได้24ชั่วโมงทั่วประเทศ ผ่านเว็บไซต์ wecanfix.co.th รองรับบริการด้านสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อด้านประกันภัยโดยบริษัท Lucky Leasing จำกัดบริการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วประเทศจากช่างมืออาชีพโดยบริษัทโทล l Professional จำกัดภายใต้แบรนด์ช่างเสือนอกจากความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์และการบริการแบบครบวงจรแล้วบริษัทสีกรุงโบเกอร์จำกัดเห็นความสำคัญของการทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสนับสนุนทุนการศึกษาทำนุบำรุงศาสนาสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับผู้พิการบริจาคและร่วมรณนมาลงกับองค์กรต่างๆรวมถึงการช่วยเผย,ยแพร่ความรู้ประกันให้กับบุคคลทั่วไปในทุกช่องทางการสื่อสารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการันตีด้วยรางวัลจากบริษัทประกันชั้นนำเป็นประจำทุกปีด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้ลูกค,ค้าได้รับความคุ้มครองพร้อมบริการที่ดีที่สุดเสมอมา และรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในปี2,561คือรางวัลนายหน้าประกรันวินาศภัยนิติบุคคลดีเด่นจัดโดยสำนักง,งานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปพการเติบโตของสีกรุงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเส้นทางที่ผมจะทำยังอีกยาวไกลผมจะพยายามทำงานให้ดีกว่าเมื่อวานเป็นที่พึ่งของลูกค้าและคู่ค้า สร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้เติบโตต่อไปสีกรุงเติบโตไร้ขีด